เผื่อใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox แนะนำร้านนี้ครับผม ร้าน Smart Shop มีบริการจำหน่ายไอเทมหรือตัวละครแมปต่างๆ เช่น Pet Simulator Toilet Tower Defense หรือ Blade Ball วิธีการเติมนะผมก็สามารถใช้อั่งเปาหรือธนาคารก็ได้ ได้ของจริงไม่เกรียนแน่นอนนะ ถ้าเกรียนให้เกย์เลย และสำหรับใครที่สุ่มกล่องแล้วได้ของนะครับผมก็สามารถไปรับได้ที่แฟนเพจ Facebook ของแอดมินเลยนะครับ ก็ผมจะแปะลิงก์เพจแล้วก็ลิงก์ร้านเนี่ยเอาไว้ใต้ล่างคอมเมนต์นะครับผม อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม ที่ร้าน Smart Shop แล้วก็สำหรับใครที่เหงานะครับ ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยนะ ก็สามารถเข้า Discord ผมมาได้นะครับ Easy Community นะครับผมโยก็สวัสดีสวัสดีทุกคนอยู่กันในแมป Level Piece เด็กเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับวิธีการทำเอ่อไปโลกสองนะครับผมก็อย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเทรดของแป๊บนึงละกันนะครับผมก็พอดีเดี๋ยวเอ่อเพื่อนมันมาขอหัวเจ้านะครับ <laughs> ขออนุญาตเทรดของมาแป๊บละกันนะครับผมเอ่อเทรดตรงไหนไว้นะ ต้องเอาออกมาจากกระเป๋าก่อนนะครับ หัวเจ้า โชว์มุกเกนเอ้ยอย่าโชว์แอคอะไรอ่ะคิดอะไรว่าเราอ่ะแอคอะไรอ่ะน้อง อันนี้ป่ะเทรดนี่เอาไปแป๊บนึงนึงโอเคคนมามาอย่างแรกผมก็จะพาทุกคนไปหาจุดทำก่อนละกันนะครับ ผมจุดทำไปโลกสองนะครับ ก็ quest ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ทุกคนสังเกตนะครับ อันนี้ผมเริ่มเริ่ม <laughs> เดี๋ยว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 เครียดตกน้ำคือตอนนี้เนี่ยผมขอเริ่มจากเอ่อเกาะแรกก่อนละกันนะครับ ก็เกาะเนี่ยทุกคนมันก็อยู่ตรงฝั่งซ้ายตรงนี้จะเป็นเกาะรูปร่างแบบนี้นะครับ ข้างหลังเกาะมารีนนะครับ นี่เป็นเกาะแบบนี้เลยนะครับนี่ครับผมจุดทำก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เข้าไปข้างในนะครับ อันนี้ผมสำหรับคนที่สำหรับคนที่มีของแล้วนะครับสามารถมาให้มาได้เลยนะนี่ครับของมันก็ต้องการประมาณนี้ครับ มีแผนที่อ่าแผนที่กับอะไรสักอย่างที่ได้จากฮอลโลนะครับ แผนที่เนี่ยสามารถหาได้จากเจ้าทะเลนะครับผมก็เจ้าทะเลก็เกิดทุกสามสิบนาทีนะครับก็ตามที่หน้าเกมเขียนไว้นะเจ้าทะเลเนี่ยมันก็จะเกิดอยู่ตรงตรงไหนวะ <laughs> แล้วมึงนะโหไกลเลยเนี่ยเจ้าทะเลมันก็จะเกิดอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ยตรงนี้นะตรงนี้ครับตรงนี้เนี่ยไอ้ที่ผมชี้เนี่ยตรงนั้นนะอ่ะแต่วันนี้ยังไม่เกิดนะทุกคนแต่ถ้ามันเกิดมันก็จะเกิดตรงนั้นนะครับ ก็ทำการตีไปนะครับจนกว่าจะแผนที่มาแผนที่ก็จะมีโอกาส drop ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ คือ Hollow นะครับผม Hollow อยู่ไหน อันนี้ทุกคนสงสัยใช่ไหมผลมากแต่ตอนแรกผมสงสัยอะไรอยู่ไหนว่า Hollow อะ Hollow เนี่ยทุกคนมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เกาะอันล่างสุดเลยนะครับ Hollow นะ อันนี้เผื่อใครที่ไม่รู้เกาะก็สามารถกดแผนที่ได้นะครับ เห็นไหม นะครับเกาะ Hollow อยู่นั้นนะครับ วิธีการตี Hollow เนี่ยทุกคน ก็ต้องใช้ความพยายามมากๆเพราะว่าผมเอาจริงๆนะผมตี Hollow ไปเนี่ย ไม่ drop เลยครับ แต่ที่ผมสามารถไปโลกสองได้คือผมไปขอจากเพื่อนมานะเพื่อนมัน drop นะครับ <laughs> แต่กูไม่ drop นะครับคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ โอกาสแม่ง drop แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะผมไม่ได้เลยอ่ะตีไปแบบ เจ็ดแปดตัวไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> พูดแล้วก็เศร้านะฮะผม โอเค ขออนุญาตไปที่เกาะก่อนละกันมันก็ข้างไกลนะครับ โอเคทุกคนแล้วก็มาถึงที่เกาะ Hollow แล้วนะครับผมก็เกาะนี้นะครับจะมี เอ็น พี ซี ที่เอาไว้ใช้โซในการซื้อของด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่ได้สอนคลิปนี้นะ ช่างมันก่อนนะตรงนี้ช่างมันก่อนนะเรามาตรงนี้ครับนี่เห็นไหม ศูนย์ทับร้อยห้าสิบนี่คืออะไรศูนย์ทับร้อยห้าสิบนี่คือการที่เราต้องไปตี monster พวกนี้นะให้ครบนะครับ ตีตรงนี้นะให้ครบนะเฉพาะ monster ตรงนี้เท่านั้นนะครับเกาะอื่นไม่นับนะอย่าว่าเกาะอื่นไม่นับนับแค่เกาะนี้เกาะเดียวนะครับคือ ต้องตีให้ครบทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับแล้วก็ให้เรามากดเสกตรงนี้นะครับนี่ พอเรากดเสกไปปั๊บเนี่ยทุกคน Hollow ยักษ์เนี่ยมันก็จะเกิดอยู่ตรงนี้นะครับก็ให้ทุกคนไปตีนะอ่ะก็คลิปตีก็ประมาณนี้ครับ
ไอ้แก่เอ้ย
ขวาอะไรเขาสุดสวยเฮ้ยไงร้อยสิบตัวแล้วครบแล้วไปไปไปที่บอสเกิดเปล่า
นะ
นี่ไงสปาวอสกดแล้วไอ้น้องอู
โอ้ โอ้
้
โอ้
ตั้งแต่ไอ้นั่นแหละเอ็นเอ็กอะทำไมกินนี่แบบเขาทำแบบมอนตัวใหญ่ๆอะไม่เข้าใจ <laughs> มันเท่อะ เราดูนะชาย
มันดูแบบโหดร้ายมันดูโหดไง
รอก่อนไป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 
เนี่ยดูกล้ามมันดีชัด
เที่ยฮัลโหล ฮัลโหลหน้าลอย ฮัลโหลหน้าลอยนะ
ไอ้น้องพี่มีวิธีตี
ดีไงวะ มีคนสยองไอ้
เฮียกลัวจริง
ไอ้ดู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 
เฮียมันแตก
มีคนสยอง เอ้ยมีคนสยองเลย เฮ้ย มีคนสยองไอ้เหี้ย
เฮียแม่งวิ่งเร็วจัด
เฮ้ย
ไอ้น้องต่อยมัน ต่อยแซดไปเลยต่อยเฮีย พี่รับประกัน
ไม่ตายหรอก ผมไม่รับประกัน มันฮีฮีมันฮีกูเนี่ย
แม่มึงอะ
ฮอลโลฮีฮีกูเนี่ย เฮ้ยกองดรอป
ไปเว้ยไอ้กล่อง
อ๋อเราเป็นกล่องนี้เราโอเคนะว่าตีตายเลยก็ได้นะแค่เก็บของก็ได้
โอ้ไอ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 พวกบอสอัญเชิญอ่ะดรอปเป็นกล่องตลอดน้อง
อ๋อเหรอ
เฮ้ยไม่ได้น้อง
อืม ทำไมวะ
ไม่ได้ว่ะเก็บดิได้ปะ
ดมดมเย็ดเย็ด ไม่คนสิบเอ็ดเพชรกับอีกสี่ร้อยกับโซ
<laughs>
เฮ้ยเหล่ขี้โมย
อีโมจัด
เวอาร์วีก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาเนี่ยไม่หายแล้ว อ่ะนะครับผมก็ถ้าทุกคนดวงดีเนี่ยทุกคนก็ได้ของอันนี้มานะครับแบบนี้นะครับผมแล้วก็ให้ให้ทุกคนนะครับไปคุยกับตัวเดิมนะครับที่เกาะนู้นนะครับ เกาะ quest ตรงนู้นนะครับหลังจากเราไปคุยแล้วนะครับทุกคนครับกลับไปที่เกาะแรกนะครับ ให้กลับไปที่เกาะแรกนะครับผม นะครับกลับไปที่ เกาะแรกนะฮะแล้วก็มาตรงสะพานตรงนี้นะครับมันก็จะมี monster ให้เรา warp ไปโลกสองได้นะครับตรงนี้เลยนะครับ นะแล้วก็กดไปเลยนะครับผม โอเคประมาณนี้แต่ว่าเราต้องมาส่ง quest ก่อนนะแจกตรงนั้นนะครับต้องส่งก่อนนะไม่ส่งไม่ได้นะครับ <laughs> ต้องส่งก่อนนะโอเค ประมาณนี้ ใช่ไหมมาแล้วโลกสองนะครับผมวิธีการมาก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรโอเคครับผมในคลิปนี้ก็อาเพียงเท่านี้ละกันครับเดี๋ยวไปคลิปสั้นๆละกันนะคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคนจุกูแอนน้องรัก